ข้าวกำลังเขาลงไลฟ์แล้วเฮียหมูถ่ายได้แล้ว
สวยค่ะสวยชอบนาฬิกา
สวยโอ้ยได้นาฬิกาจ้านี่
ชอบเลยลูล่ามาเฮา
รู้ล่ารู้ล่า
นี่เรือนนั้น
ต้นข้าวได้นาฬิกานะครับ
เฮ้ยเรื่องนี้ก็สวยค่ะ
นี่ไงที่เลือกอ่ะจำได้ไหม
ใช่ใช่จำได้สีชมพู
เออ
เพราะว่ามันหน้าปัดสีชมพูหนูก็เลยแบบ
เออ
อ๋อไฟดับแล้ว
ปิดไฟแล้วอะค่ะ
ผมใส่
ปิดไฟแล้ว
แล้ว
ลองดูที่กำลังดีป่ะ
เก็บ
นี่ได้นาฬิกาด้วย
<laughs>
เนี่ย ต้นข้าวดีใจ
ค่ะอย่างเท่เลย
พอดีใช่ไหม
นะ
ลองนี่นี่
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะคะ
ไอ้นั่นไงไอ้ มันสร้อยสุขภาพเป็นแม่เหล็กนะ อันเนี้ย เดี๋ยวลองใส่ดูดิเนี่ยตรงนี้
อันนี้มากี่เรือนเนี่ย
เอาสองเรื่อง
สองเรือน
ได้เรือนอยู่
ไล่เรือน
หลายเรื่อง
หนูชอบนาฬิกาอยู่แล้ว
จริงป่ะเห็นใส่อยู่แต่เล็งอยู่
จริง ใช่หนูใส่นาฬิกาบ่อยเพราะว่าหนู
เห็นหนูใส่นาฬิกา นี่พ่อเอามาให้
นี่ไงเลยได้ก็ใส่
อุ้ย
เนี่ยใช่ไหม
เรียบหรูดูแบบดูโก้มากเลย
ไหนอันนี้เรียบหรูดู
ได้ไหมได้ไหม
ดูโก้
ดูโก้
เห็นไหม
เรียบหรูดูโก้นี่คอนเซ็ปต์
แน่ แจ๋วเลยเนี่ยอันนี้ออกหลายงานแล้วนะเนี่ย
ค่ะใช่เพราะว่าหนูใส่ทุกงานมันเท่ดี
เห็นอยู่ เออ
เฮ้
เห็นไหม <laughs> อันนี้มันสวยแบบผู้หญิงนะอันนี้
มันเข้า มันเข้ากับหนู
อันนี้มันดู
เฮ้ยหนูชอบอันนี้มาก
เออ
แต่หนูปวดค่ะ
นี่ชอบนี่ชอบไหมนี่นี่
ปวดขาปวดขาเอาดูไงทำไมปวดขาทำไมปวดขาเพราะ
นี่ต้นข้าว
หนูไปฉีดยามาเพราะว่าหนูไม่สบาย
อะไรอ่ะ จิตยา ไม่สบาย
ใช่แล้ว
แล้วมันลงขาเหรอ
ไม่หนูฉีดยาที่สะโพก
อ๋อ มันลาวไปถึงขา
เอานี่ใส่
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว